I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ขอขอบคุณ ทรูวิชั่น สดทุกจุด สดทุกจอ สนใจสมัคร ทรูวิชั่น โทร ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ปิกล็อกแฮร์ธาเบอร์ลินปัดไม่สนดึงนายด่านของลิเวอร์พูลเฝ้าเสา มีรายงานจากคิกเกอร์สื่อฟุตบอลชั้นนำของเยอรมนีระบุว่าลาริส คาริอุสผู้รักษาประตูของสโมสรลิเวอร์พูลทีมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษไม่ได้เป็นตัวเลือกในการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ของแฮร์ธาเบอร์ลินตามที่เป็นข่าวแต่อย่างใด เมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับมีข่าวออกมาว่าในด่านวัย ยี่สิบหก ปีกลายเป็นเป้าหมายของทีมหญิงชราแห่งบุนเดสลีกาเยอรมันหลังจากที่เจ้าตัวทำการยกเลิกสัญญายืมตัวกับเบสตัสสโมสรในตุรกีและไปเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา ทางด้านลาริส คาริอุสลงเล่นให้กับทีมในเตอร์กิชซุปเปอร์ลีกไป ยี่สิบห้า เกมในฤดูกาลนี้แต่เขากลับไม่ได้รับค่าจ้างตามสัญญาทำให้เจ้าตัวนะครับบอกเลิกสัญญากลับคืนสู่ถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงที่เหลือของฤดูกาล โดยในด่านหงส์แดงลิเวอร์พูลเหลือสัญญากับทีมจากเมอร์ซีไซด์ถึงปี สองพันยี่สิบสอง แต่คาดการณ์กันว่าเขาจะได้ย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้โดยมีข่าวกับหญิงชราแฮร์ธาเบอร์ลินที่ให้ความสนใจดึงตัวไปร่วมทัพหลังจากที่เจ้าตัวได้มีการติดต่อกับซอสเพสลีย์ซึ่งเป็นโค้ชผู้รักษาประตูของทีมหญิงแห่งชราแต่ท้ายที่สุดแล้วก็ไม่ได้เป็นที่ต้องการของทีมจากศึกบุนเดสลีกเยอรมันนะครับก็เป็นเครื่องหมายคำถามต่อไปนะครับสำหรับลาลิสคาริอุสนะฮะก็สงสารพี่อุดอยู่เหมือนกันนะครับ เจอร์เก้นคล็อปได้นำลูกทีมลิเวอร์พูลร้องเพลงวันเกิดให้กับสตีเวนเจอราร์ด แฟนบอลลิเวอร์พูลสุดปลาบปลื้มนะครับหลังเห็นเจอร์เก้นคล็อปนำทีมร้องเพลง Happy Birthday ให้กับสตีเวนเจอราร์ดหนึ่งในตำนานที่ยังมีชีวิตอยู่ของสโมสร เจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลนำทัพหงส์แดงร้องเพลงสุขสันต์วันเกิดให้กับสตีเวนเจอราร์ดตำนานกองกลางกัปตันทีมที่มีอายุครบ สี่สิบ ปีก่อนลงซ้อมที่เมลวูดเมื่อวันเสาร์ที่ สามสิบ พฤษภาคมที่ผ่านมา เจอราร์ดค้าแข้งให้กับลิเวอร์พูลระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ถึงปี สองพันสิบห้า หลังก้าวขึ้นมาจากทีมเยาวชนของสโมสรโดยลงสนามไปทั้งหมด หกร้อยสี่สิบเก้า นัด ทำได้ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ประตู ช่วยทีมคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปี สองพันห้า ยูฟ่าคัพ หนึ่ง สมัย ยูฟ่าซูเปอร์คัพ หนึ่ง สมัย เอฟเอคัพ สอง สมัย และลีกคัพ สาม สมัย ขณะที่บรรดาเดอะค็อปหลายรายนะครับก็ร่วมแสดงความยินดีด้วย อาทิเช่นบัญชีผู้ใช้ Twitter ที่มีชื่อว่าทิคิสที่ทวิตว่าสุขสันต์วันเกิดสตีวีพร้อมกับรูปอิโมจิรูปหัวใจสีแดง ส่วนอีกคนหนึ่งก็ทวิตว่าสโมสรที่ดีที่สุดในโลก ขณะที่อีกคนหนึ่งก็ร่วมยกย่องด้วยนะครับว่าเจอราร์ดความกตัญญูและความยอดเยี่ยมยังคงอยู่ตลอดไป ส่วนทางด้านอีกข้อความหนึ่งนะฮะแสดงความคิดเห็นว่ารักสโมสรนี้พร้อมด้วยรูปอิโมจิรูปหัวใจสีแดง นี่เป็นการบ่งบอกนะครับว่าสโมสรลิเวอร์พูลเป็นสโมสรที่อยู่กันครอบครัวนะครับและก็เป็นสโมสรที่ถ้าหากได้รักแล้วเนี่ยคุณจะไม่มีวันเดินเดียวดายเลยนะครับ ลิเวอร์พูลยังมีลุ้นเปิดคำพูดติโม แวร์เนอร์ต่อสายตรงถึงเจอร์เก้นคล็อป ยกข่าวคนดังนะครับเปิดคำพูดทางโทรศัพท์ระหว่างติโม แวร์เนอร์กับเจอร์เก้นคล็อปฟังแล้วได้ใจแฟนบอลลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนนะฮะ ติโม แวร์เนอร์กองหน้าตัวเก่งของอาร์บี ไลป์ซิกบอกกับเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลว่าตนเองยังรอที่จะได้ไปเล่นกับหงส์แดงลิเวอร์พูลแม้มีหลายสโมสรยักษ์ใหญ่อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชลซีและอินเตอร์มิลานสนดึงไปร่วมทัพอยู่เหมือนกันก็ตามนะครับ ก่อนหน้านี้มีรายงานนะครับว่าลิเวอร์พูลได้ถอนเล่นและตัวติโม แวร์เนอร์ไปแล้วเพราะให้ค่าตัวได้เต็มที่อยู่ที่ สามสิบ ล้านปอนด์ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทเท่านั้นเองนะครับเนื่องจากสโมสรทุกสโมสรมีปัญหาทางด้านการเงิน หลังเจอวิกฤตการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ขณะที่ค่าฉีกสัญญาของติโม แวร์เนอร์อยู่ที่ ห้าสิบสอง ล้านปอนด์ประมาณ สองพันยี่สิบแปด ล้านบาท อย่างไรก็ตามนะครับล่าสุดฟาบริซิโอ ราโมโนซึ่งเป็นนักข่าวชื่อดังของอิตาเลียนที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องการซื้อขายนักเตะได้เปิดเผยว่าติโม แวร์เนอร์ยังพูดคุยทางโทรศัพท์กับเจอร์เก้นคล็อปและบอกว่าจะไปพิจารณาข้อเสนอจากทีมอื่นก็ต่อเมื่อหงส์แดงยอมยกธงขาวแล้วเท่านั้น ต้นถอนสโมสรนะครับยังไม่ได้คุยกันอย่างเป็นทางการแต่ลิเวอร์พูลก็ยังคงเป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งที่แวร์เนอร์อยากไปเล่นด้วยเขาได้โทรศัพท์คุยกับเจอร์เก้นคล็อปหลายครั้งและก็บอกว่าเขาจะรอลิเวอร์พูลเขาพิจารณาข้อเสนอจากทีมอื่นก็ต่อเมื่อลิเวอร์พูลได้ตัดสินใจที่จะยอมแพ้ในดีลนี้เท่านั้นโรมาโน่เปิดเผยท่านี้นะครับติโม แวร์เนอร์ในวัย ยี่สิบสี่ ปีโดยซัดไปแล้ว ยี่สิบสี่ ประตูจากการลงเล่นในศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน ยี่สิบแปด นัดในซีซั่นนี้โดยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็เพิ่งซัดแฮตทริกในเกมที่อาร์บี ไลป์ซิกไล่บุกถล่มไมนซ์ ศูนย์ห้า ไป ห้า ประตูต่อศูนย์ตามชื่อนะครับถ้าหากจะคู่กันแล้วก็คงไม่แคล้วกันนะครับยังไงติโม แวร์เนอร์ปักใจได้จะมาลิเวอร์พูลนะครับรอเพียงแค่ลิเวอร์พูลเท่านั้นเองแล้วนะฮะแต่ผมเชื่อลึกๆว่าเจอร์เก้นคล็อปน่าจะกล่อมบอร์ดบริหารให้เทงบจำนวน ห้าสิบสอง ล้านปอนด์นี่ซื้อติโม แวร์เนอร์เข้ามาให้ได้นะครับยังไงก็ลุ้นกันนะฮะคลากระซังดีลนี้ก็ยังต้องดำเนินต่อไปนะฮะถึงแม้ว่าข่าวจะออกมาอย่างเยอะแฟนๆก็ยังเพิ่งเบื่อเลยแล้วกันนะครับติดตามชมเพราะว่านักเตะคนนี้มันเข้ากับแผนระบบการเล่นของเจอร์เก้นคล็อปมากๆเลยนะฮะ ลินเดอร์เปรียบเทียบสไตล์หงส์แดงเหมือนวลีเด็ดของไอน์สไตน์ เป๊ปลินเดอร์ยอดโค้ชมือขวาของเจอร์เก้นคล็อปเปรียบเทียบการเล่นของหงส์แดงลิเวอร์พูลเหมือนกับคำวลีเด็ดของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์นักวิทยาศาสตร์ชื่อดังของโลก ลินเดอร์พูดถึงการเล่นของลิเวอร์พูลที่มีเอกลักษณ์ในตัวเองนะครับที่ไม่เหมือนใครพวกเรามี session ซ้อมที่เข้มข้นเอกลักษณ์ของเราก็คือความเข้มข้นเอกลักษณ์ของเราคือความสามารถในการคาดเดาไม่ได้ มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการอุทิศเพื่อการซ้อมเฉพาะพวกเราควบคุมเวลาสิ่งนี้สำคัญมากการซ้อมตลอดทั้งวันเชื่อมต่อกันความสัมพันธ์ระหว่างการซ้อมในแต่ละวันทำให้พวกเราสามารถเล่นในแนวทางของพวกเราคุณภาพของการแข่งขันฟุตบอลในเวลาเดียวกันพวกเราก็ลดความเสี่ยงเรื่องอาการบาดเจ็บ พวกเราซ้อมในแต่ละวันด้วยความเข้มข้นที่สูงที่สุดในสมาธิที่สูงที่สุดและกับอิสระอย่างเต็มที่ในเกมรุกมันก็เป็นเหมือนที่อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ที่เคยพูดเอาไว้ตรรกะจะพาคุณเดินทางจากจุด A ไปยังจุด B ได้แต่จินตนาการจะพาคุณเดินทางไปได้ทุกที่นั่นคือสิ่งที่คาดหวังให้เราอยู่แบบแตกต่างคุณภาพการแข่งขันจะกระตุ้นแง่มุมเหล่านี้และสร้างการพัฒนาพวกเราแสดงหนึ่งสิ่งในเมื่อฤดูกาลก่อนมันเป็นสิ่งที่พวกเราทำเพื่อก้าวต่อไปเสมอลองพยายามทำกันอีกครั้ง อยู่หรือไปอาเดรียนขอจบฤดูกาลนี้ค่อยคิดเรื่องอนาคตตัวเอง อาเดรียนนายประตูชาวสเปนขอเวลาตัดสินใจเรื่องอนาคตของตัวเองอีกครั้งหลังจบฤดูกาลนี้ Daily Express รายงานมาว่าอาเดรียนผู้รักษาประตูวัย สามสิบสาม ปีที่มีสัญญาอยู่กับลิเวอร์พูลจนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด จะขอใช้เวลาหลังจบฤดูกาลนี้คิดทบทวนเรื่องอนาคตของตัวเองว่าจะอยู่กับทีมหงส์แดงต่อไปหรือไม่หรือเลือกที่จะมองหาทางเลือกอื่นในการย้ายออกไปเพื่อไปเฝ้าเสาอย่างสม่ำเสมอ ทั้งนี้ในฤดูกาลนี้อาเดรียนที่ย้ายมาสู่ลิเวอร์พูลแบบไร้ค่าตัวในช่วงซัมเมอร์ได้โอกาสลงเฝ้าเสามากถึง สิบแปด นัดในทุกรายการเพราะอลิสันเบเกอร์ดันมีการบาดเจ็บรบกวนตั้งแต่นัดแรกของพรีเมียร์ลีกอังกฤษรวมถึงการติดโทษแบนอีกด้วย โดยส่วนตัวแล้วนะครับอาเดรียนมองว่าเขาเองก็สามารถแย่งชิงตำแหน่งมือหนึ่งจากอลิสันเบเกอร์ได้อย่างจริงจังได้แต่ในเรื่องนี้เจอร์เก้นคล็อปไม่เห็นด้วยโดยนายใหญ่ลิเวอร์พูลเคยบอกว่าเขาถูกดึงมาเพื่อทำหน้าที่ผลักดันนายประตูชาวบราซิเลียนในฐานะตัวสำรองเท่านั้นนะครับ ก็น่าจะตัดสินใจหลังจบฤดูกาลนี้นะครับสำหรับอาเรียนยังไงซะก็มาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษกับลิเวอร์พูลเสียก่อนนะฮะยังไงก็ได้รับเหรียญแน่นอนนะฮะเพราะลงเล่นเกินสิบนัดนะจ๊ะสำหรับอาเรียน มีของสเวนหนุนหัวขิงประสบความสำเร็จในการคุมทีมได้แน่นอนสเวนโกรันอิริกสันนะครับอดีตนายใหญ่ทีมชาติอังกฤษออกโรงหนุนสตีเวนจูราร์ดอดีตลูกทีมคนเก่งว่าสามารถก้าวขึ้นไปประสบความสำเร็จในเส้นทางอาชีพการเป็นโค้ชได้อย่างแน่นอน เจอราร์ดนะครับเคยลงเล่นในนามกัปตันทีมชาติอังกฤษในยุคที่มีสเวนคุมทัพ ผมมีความสุขกับเขานะและสิ่งที่เขาทำก็คือเรื่องที่ยอดเยี่ยมเลยล่ะในความคิดเห็นของผม อิริกสันกล่าวกับเดลิเมลแน่นอนว่าเขาจะต้องมองหาถ้วยแชมป์เป็นขั้นตอนต่อไปสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นแน่นอนเขาจะประสบความสำเร็จผมจะเดิมพันก้อนใหญ่เลยนะครับว่าสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นแน่ ทำไมจะไม่ได้ล่ะ เพราะ character ของเขาและความรู้เกี่ยวกับฟุตบอลของเขา สตีเวนเจอราร์ดที่ผมจำได้เขาพูดไม่เยอะ แต่เมื่อเขาทำผู้คนต่างฟังเขา เขามีสิ่งนั้นอยู่ในตัวของเขาไม่ว่าจะเป็นการฝึกซ้อมหรือแข่ง นั่นคือสิ่งสำคัญ ถ้าหากคุณต้องการเป็นผู้จัดการทีม เขายังคงเป็นคนจริงจังมาก และเป็นมืออาชีพมากอีกด้วย ถ้าเขารับงานเขาจะไม่ทำแค่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หรอกนะครับ แต่เขาจะพยายามทำให้ได้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้ามันเป็นไปได้ และคุณสามารถเห็นสิ่งนั้นที่เรนเจอร์เขาทำได้ดีมากในยูโรปาลีกในฤดูกาลนี้นะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับประจำวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับ ก็สุขสันต์วันเกิดสำหรับสตีเวนเจอราร์ดนะครับ ครั้งหนึ่งเคยพาลิเวอร์พูลเป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะฮะ ก็ครบรอบอายุ สี่สิบ ปีของแกนะครับ เมื่อวานนี้นะฮะ ก็ happy birthday ด้วยละกัน
Glue me together and tear me apart. Your stories, they come from the heart. Glue me together.